เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาล ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษทิ้งแอกที่มีรูเดียวลงไปในมหาสมุทร แอกนั้นถูกลมตะวันออกพัดไปทางทิศตะวันตก ถูกลมตะวันตกพัดไปทางทิศตะวันออก ถูกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ ถูกลมใต้พัดไปทางทิศเหนือ มีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้น ล่วงไป100 ปีจึงจะผุดขึ้นครั้งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเล่า เต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่แอก ซึ่งมีรูเดียวโน้นได้บ้างไหมหนอ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าจะเป็นไปได้บ้างในบางครั้งบางคราว ก็โดยล่วงระยะกาลนานแน่นอน ภิกขุทั้งหลาย เต่าตาบอดตัวนั้น จะพึงเอาคอสวมเข้าที่แอก ซึ่งมีรูเดียวโน้นได้ ยังจะเร็วกว่า เรากล่าวความเป็นมนุษย์ ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งแล้วจะพึงได้ อย่างยากกว่านี้ นั่นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลาย เพราะในตัวคนพาลนี้ ไม่มีการประพฤติธรรม ไม่มีความประพฤติสงบ ไม่มีการทำกุศล ไม่มีการทำบุญ มีแต่การกินกันเอง การเบียดเบียนผู้อ่อนแอ ภิกขุทั้งหลาย คนพาลนั้นนั่นแล ถ้าจะมาสู่ความเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราว ไม่ว่าการไหนๆ โดยล่วงระยะกาลนาน ก็ย่อมเกิดในสกุลต่ำ คือสกุลคนจัณฑาล หรือสกุลพราน หรือสกุลคนจักสาน หรือสกุลช่างรถ หรือสกุลคนเทขยะเห็นปานนั้น ในบั้นปลาย อันเป็นสกุลคนจน มีข้าว น้ำ และอาหารน้อย มีชีวิตเป็นไปลำบาก ซึ่งเป็นสกุลที่จะได้ของกิน และเครื่องนุ่งห่มโดยฝืดเคือง และเขาจะมีผิวพรรณทราม น่าเกลียดชัง รางมอตอ มีโรคมาก เป็นคนตาบอดบ้าง เป็นคนง่อยบ้าง เป็นคนกระจอกบ้าง เป็นคนเปลี้ยบ้าง ไม่ได้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป เขาจะประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นแล้วเมื่อตายไป จะเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลาย เหมือนนักเลงการพนัน เพราะเคราะห์ร้ายประการแรกเท่านั้น จึงต้องเสียลูกบ้าง เสียเมียบ้าง เสียสมบัติทุกอย่างบ้าง ยิ่งขึ้นไปอีก ต้องถึงถูกจองจำ เคราะห์ร้ายของนักเลงการพนันที่ต้องเสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อย ที่แท้แล เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงกว่านั้น คือเคราะห์ที่คนพาลนั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตแล้ว ตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก นั่นเอง.